ส่วนที่จังหวัดนครนายกนะคะ เดินหน้าขับเคลื่อนอำเภอขับขี่ปลอดภัย ผ่านการอบรมลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นะคะ เพื่อเป็นการสร้างความรู้และเสริมมาตรการเชิงรุกในพื้นที่ลดความเสี่ยงบนท้องถนนค่ะ นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดการอบรม การขับเคลื่อนการลดอุบัติเหตุทางถนนจากการใช้รถจักรยานยนต์ มุ่งสู่อำเภอขับขี่ปลอดภัย ณ โรงแรมวังยาวริเวอร์ไซด์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีนายไพโรจน์กวินเลิศวัฒนารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกชวรัตน์ สศิวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในพิธี โดยจังหวัดนครนายกนั้นเป็นพื้นที่ที่มีการใช้รถใช้ถนนตลอดทั้งปีค่ะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลและวันหยุดก็พบสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในปี 2567 อยู่ที่ 26.88 ต่อแสนประชากรยานพาหนะที่เกิดเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์นะคะถึงร้อยละ 88.07 ค่ะโดยกลุ่มอายุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนั้นก็อยู่ระหว่าง 36 ถึง 60 ปีคิดเป็นร้อยละ 29.06 ขณะที่ผู้สูงอายุเกิน 60 ปีก็มีแนวโน้มบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นคิดเป็นร้อยละ 14.09 โดยสาเหตุหลักของอุบัติเหตุก็พบว่าเกิดจากพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัยถึงร้อยละ 73.8 ค่ะโดยเฉพาะการขับรถเร็วเกินกำหนดและการไม่สวมหมวกกันน็อกสูงถึงร้อยละ 78 นะคะ โดยทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกจึงเร่งเดินหน้ามาตรการเชิงรุกโดยใช้กลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอ.เป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญค่ะ ซึ่งการอบรมครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกันอุบัติเหตุถ่ายทอดโมเดลอำเภอขับขี่ปลอดภัยและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทุกภาคส่วนพร้อมทั้งพัฒนาแกนนำชุมชนเพื่อสื่อสารและรณรงค์เรื่องการขับขี่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนโดยมีคณะกรรมการพชอ.จากทั้ง 4 อำเภอหน่วยงานสาธารณสุขตำรวจอปท.รวมกว่า 120 คนเข้าร่วมอบรมและได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ